วันนี้เราอยู่กันใน map Raise Animal ซึ่งวันนี้มันจะมีกิจกรรมฮาโลวีน เฮ้ย ได้เวลากิจกรรมพอดี ว้าว map มันเปลี่ยนไปเลย มีโบนิสโก้ด้วย งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นคนขายของนะ ยินดีต้อนรับเจ้ามนุษย์ ต้องการสินค้าชิ้นไหนล่ะ ขอผมดูสินค้าหน่อยนะ ในร้านก็จะขายอาหารสัตว์ที่จับสัตว์และสัตว์เลี้ยง แต่มันต้องใช้ candy ในการซื้อนะ
Okay.
ส่วนตรงกลางนี้มันคืออะไรนะ
What?
ยินดีต้อนรับเจ้ามนุษย์เซกาปลุกฤดูร้อนอย่างนั้นเลย ไม่รู้อะไรเหมือนกัน แต่เราต้องใส่ Robux เข้าไปนะ มาดูวิธีหา candy กันดีกว่า อย่างแรกเราได้มาจากการทำ quest ในอีเวนต์ และอีกวิธีคือเราต้องเอาตะกร้าฟักทองนำไปให้กับคนอื่นเพื่อ trade ถ้าคนที่แลกไปแล้วจะต้องรอเวลานะ ในอีเวนต์จะมีให้จับสัตว์เลี้ยงในด่านอีกด้วย นั้นวันนี้เรามาลุยด่านทันด้าแล้วจับทุกตัวในด่าน แล้วทุกตัวในอีเวนต์ฮาโลวีนกันดีกว่า เลือกสิงโตแล้วกัน ไปลุยกันเลย มาถึงเขตทันด้าแล้ว ไหนมีตัวอะไรใหม่ๆบ้าง เจอแล้วตัวเลขเจ้ากระทิง เรียบร้อย ต่อไปเจ้ากวางเรนเดียร์ แล้วก็แมวน้ำ ดูเหมือนพวกนี้หัวใจมันจะขึ้นเร็วนะ ต่อไปตัวอะไร เจ้าเพนกวินมาพอดีกระโดดข้ามไปเลย เรียบร้อยได้มาแล้วเจ้าเสือขอขี่หน่อย เราใกล้จะเข้าเขตฮาโลวีนกันแล้วทุกคน ดูซิว่ามีสัตว์อะไรใหม่ๆบ้างเฮ้ยข้างหน้ามันตัวอะไร รอด้วยสิ นกอะไรไม่รู้ แต่ก็เรียบร้อยได้มาแล้ว ตัวต่อไปกันเลย เจ้าค้างคาว สบายสบาย ข้างหน้ายังมีเยอะเลย ตัวต่อไป นั่นตัวอะไร ดูเหมือนจะเป็นอีกา ต่อไปตัวไหนดี เฮ้ย เจอผีด้วยทุกคน ตอนนี้พลาดไม่ได้อย่างแน่นอน เรียบร้อย ตัวต่อไปเฮ้ยรอด้วยสิโหไปไม่รอเลย งั้นกระโดดไปเลยดีกว่าจับเจ้าได้แล้วเจ้าแมงมุมเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าพ้นเหรอ เรียบร้อย อุ๊ยชนเลยไม่เป็นไรยังมีหัวใจอีกหนึ่งดวง ตัวต่อไปเป็นหมีขาวดูเหมือนตัวนี้จะเป็นตัวหายากเหมือนกันนะ โหกว่าหลอดหัวใจก็เต็มนานเอาเรื่อง มีตัวอะไรอีกนะ เฮ้ยพลาดเลย เฮ้ยเจอกากอยตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวโหดของอีเวนต์จะมาให้ได้อย่าพลาดล่ะกากอยมันมีลูกสมุนด้วยล่ะทุกคน สำเร็จได้มาแล้ว งั้นเรามาลองหาต่อกันดูดีกว่าว่ายังมีตัวอะไรอีกบ้างที่ยังจับไม่หมด เฮ้ยทุกคนเราเจอแมวน้ำยูนิคอร์นตัวนี้หายากมากต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้วจะพลาดไม่ได้ตัวนี้ เย้ได้มาแล้วนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดที่ผมหาเจอแล้วตอนนี้งั้นกลับไปดูที่ฟาร์มดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไง แมวน้ำยูนิคอร์นน่ารักสุดๆแล้วดูเหมือนอีเวนต์นี้สัตว์เลี้ยงของเราได้ติดสถานะหลายตัวเลย นี่ไงกากอย หมีขาว นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ